และนี่ก็คือร่างซูเปอร์ไซย่าที่ถือปืน <laughs> ซึ่งวันนี้ผมเชื่อนะครับอยู่เกม Blockman GO นะครับผมอยู่กับ map ที่ไม่ใช่แบบ Anime All Star นะครับผมและในวันนี้ครับผมผมก็ทำการมาปั้นตัวผมนะจากกากไปเทพเลยครับผมดูซิว่าจะเป็นอย่างไรไปดีกว่านะครับผมนะตอนนี้ผมเวลยี่สิบนะเล่นจากครั้งก่อนนะครับผมซึ่งผมก็บอกว่าจะอัปเกรดให้ตัวเองเทพกว่าเก่า ดูเลยในเซิร์ฟดิมีแต่คนเทพอะไรเนี่ยมีหางคาคุนี้โอ้โหทุกคนนี่ดูเป็นซุปเปอร์ไซย่าหมดเลยมาโอเคครับผมมาเราเริ่มดีกว่าก็ในเกมนะครับผมมีกิจกรรมให้เยอะนะครับผมอย่างเช่นว่ารับของรางวัลประจำวันนะครับผมซึ่งผมได้ของนี้มาเลยนี่หีบสมบัติดูเวลยี่สิบฟรีรับไปเลยได้ของฟรี แหวนสีน้ำเงินโอ้ ของฟรีต้องรับตัวนี้ครับผมโอ้ไหนซิมีของอะไรให้ใส่บ้างอุปกรณ์โอ้เวลยี่สิบมาเลยรับสิครับผมใส่เพิ่ม damage ใส่ให้หมดเลยตรงนี้ครับผมมาโอเคตอนนี้รู้สึกว่าผมมันจะได้นี่อุปกรณ์นี่ผมได้ตั๋วฟรีผมจะเอาอะไรดี อืมนี่หมวกเอาอะไรโอ้โหสุ่มเกลืออ่ะเกลือไปอีก อ่ะเกลือก็เกลือเอาแหวนเอาท่อนกลางอ่ะฮะอันไหนกล่องดีๆหมดอันเนี้ยโอ้ ที่เหลือต้องใช้แบบว่าอันนี้คือต้องใช้เงินนะฮะ อันนี้ก็ในเกมแล้วก็ อ๋อแล้วก็แบบเงินคิวนะครับผมซึ่งอันนี้อะไรใช้หมดนี้ <laughs> มีอะไรก็ใช้หมดเลยเพื่อให้เราเก่งขึ้น เอากางเกง อันนี้ไหนนะอันนี้ดีกว่านะครับผมไม่เขาเป็นของ Legendary มา เรามาเริ่มดีกว่านะครับผมซึ่งวิธีที่ให้เราเก่งขึ้นนะครับผมก็คืออัพเงินนะฮะเอาเงินมาอัพหมดเลยไปหยิบที่สองโอเคโอ้โหใช้เงินเยอะมากเลยแล้วก็วิธีการฟาร์มนะครับผมก็คือเราจะมันจะมีด่านแต่ละด่านนะฮะนี่เวลอะไรเอ่ยเวลสามสิบแล้วก็ยิงไปเลยผมยิงไปเลย ใช้ skill เรียบร้อยผมเพื่อฟาร์มเงินอย่างมหาศาลนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เงินทีรอบทีละประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับผมซึ่งรู้สึกว่ายังไม่ทันใจพอนะครับผมเราทำการตัวละครเลยแล้วทำการอัปเกรดดีกว่านะครับผมไหนอัปเกรดสิรู้สึกว่าเกรดตรงพรใช่ไหมอ่านี่เลยปลดล็อก skill ตกลง ไหนเลยความสามารถติดตัวบ้าบิ่น เลือดหาย สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มการโจมตี อันนี้โอ้คนโจมตีดีกว่าเพื่อความรุนแรงนี่แน่อืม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 โอ้อุ้ยอุ้ยแรงแรงขี้อืมสุดยอดโอ้โห นั่งฟาร์มอย่างนี้ได้เงินเยอะเลยรู้สึกเวลห่างผมไปเยอะเนี่ยอันนี้คือแบบ เวลอะไรอะเวลสามสิบผมอะไรเวลยี่สิบสาม สู้ไหวไหมเนี่ยเฮ้ย ต้องไหวนะต้องไหวแล้วนะ เฮ้ยไหวทำไงนะฮะเฮ้ยจริงๆแล้วถ้าเราจะเก่งขึ้นได้นะคือเราต้องแบบว่าเป็นของสมใส่ล้วนๆนะครับผมโหทุกคนสกุง skill นี่ <laughs> ไปโกรธใครมา <laughs> โกรธใครมาโอเค โอ้ยอดเลยแต่จริงก็มี พี วี พี นะครับผมถ้าเราต้องการเอ้ย เมนดับได้รับเงินด้วยโอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอ๋อ วิธีหาเงินผมรู้ทำไงไป พี วี พี ดีกว่า ตอนนี้ผมพลัง damage ที่สามสามสามหมื่นสี่ นะครับผมสามสิบสามสิบสี่ เค ผมจะสู้ใครดีเอาสักคนดีกว่ามาเลย ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครตีใครตีเดี๋ยวต้องเจอคาถาพิษอืมเป็นไงโดนหมู่ไปดิกลัวอะไรเปล่ามา ลองเข้า พี วี พี ครับผมเพื่อเอาเงินนะฮะ ไปเลยว้าไปแล้วฟืบ มาดิเว้ยมามาให้หมด พลังก็แค่สามเอง ฟืบโอเคได้เท่าไหร่ ไหนดูเงินสิ ดูเงิน ไม่ได้อะคือต้องแบบว่ารอเวลาสิบหกชั่วโมง โอ้ แต่ว่าก็ดีครับผมคือเราฟาร์มไปเรื่อยก็รอ อีกสิบหกชั่วโมงเพื่อมาเอาเงินอืมสักทีดิ โอ้โห ไหนออกอีกสักรอบดิ reset ทุกห้าวันแต่ว่าพลัง damage เราต้องแบบไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับผมเพื่อจะได้เงินจากมหาศาลนะครับผมมหาศาลนะ <laughs> ไปก็จะต้องหายไปกลัวอะไรเปล่า มามามาอีกรอบนึง <laughs> เรื่อยๆเรื่อยปั๊มเลยเนี่ยโอ้บางทีอะว่าก็ก็เกินปุยมุ้ย ปั๊มขนาดนี้แพ้ก็เกินเลยเหรอก็จะต้องหารอืมโอ้ มาผมมารีบเคลียร์มาดีกว่า โอเคครับผมหมดแล้วครับผมนะอันนี้ผมได้ครั้งห้าห้าหมื่นสองต่อครั้งเลยครับผมซึ่งผมต้องนั่ง reset เรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ย มันมีอะไรไหนที่พิธาบ้าง <laughs> ไม่ไหวแล้วเราจะต้องเทพเอากันนี้ได้ อืม พี วี พี ได้เงินอีกนานเลย ไหนดูซิมีอะไรซื้อบ้างให้ของขวาโน้นนี่ไงสุ่ม โอ้โหดูสุ่มอุปกรณ์โหนี่จะให้เทพทั้ง <laughs> ทั้งเกมใช่ไหมเนี่ยฮะ อุปกรณ์นี่ผมมีเวลสิบแต่เป็นของแบบสีแดงแป๊ด <laughs> ต้องเรียกสีสีแดงแป๊ดโอ้โหมีตามหลักด้วยเนี่ยเอ้ย บาจริงเชียว น่าสนใจยังเลยแต่นี่คือแบบว่าราคาเริ่มต้นตั้งแต่โอ้โหซื้อมาเนี่ยเราซื้อสุ่มเนี่ยคือเราจะแบบว่า <laughs> จะค่อนข้างจะโกงนะคือ damage เนี่ยสุดยอดมากนะเอาละเดี๋ยวเวลาของเทพทูโอเคครับตอนนี้ผมเติมมาประมาณสามร้อยบาทเพื่อลองนะครับผมดูซิว่าจะเป็นยังไงไหนสิเก้าสิบเก้านี้คือได้ ให้ทองกับโอ้สุ่มนี่จัดเลยครับผม เก้าสิบเก้าจัดเลยนี่ตั๋วมา เดี๋ยวก็สุ่มนี่ความเค็มคืออะไรอ่ะอันดีๆครับผมนี่ต้องเป็นแบบว่ากองอย่างนี้ฮะสุ่มเลย อะไรโอ้โหนี้ไม่มีดีเอาเอาท่อนล่างท่อนท่อนบนท่อนบนไหม อันไหนคือแบบมีอย่างนี้คือเอาครับผมเพราะโอ้โอ้ย เฮ้ยโอ้โหอันนี้คือของดี <laughs> โอเคมาสุ่มไปผมสุ่มบนก่อนทุบอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอเคมาข้างล่างนี้มีแหวนขวาเอามือขวาเอามือขวาอืมแล้วก็เอาแหวน ข้างบนโอ้โหอืมโอ้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย บ้าเปล่า บ้าไปแล้วโอ้เดี๋ยวสิ โอ้โอ้สุ่มเลยนี้ไม่รู้อะ เอารองเท้านี่แน่โอเคตอนนี้เรียบร้อยผมมาผมสุ่มได้โอ้โห โอ้ my god นี่ผมแหวนเนี่ยเพิ่มตั้งแปดพัน damage โอ้โหบ้าไปแล้วใส่ไปเลย อะไรด้วยตอนนี้คือใส่ไปก่อน อะไรดีก็ใส่ไปก่อนอะไรม่วงก็ม่วงใส่ไปก่อนอ่ะโอ้ เฮ้ย เฮ้ย ใส่ครับอืมตอนนี้ เรียกว่าไหนดีก็คือใส่อันเนี้ย ใส่หมวกใส่หมวกไปนี่ น่าจะหมดแล้วนะผมสำหรับโอ้โห ตอนนี้คือ damage ผมอะไรเอ่ย damage ผมอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดโอ้สี่เจ็ด เค เพิ่มตั้งเยอะเนี่ย คือตีต่อครั้งได้ครั้งนั้นทันนะครับผมถ้าเราอยู่ตอนหนึ่งนาทีครับผมซึ่งถ้าเราคีย์รัวเนี่ย ได้เงินเยอะกว่าเดิมอีกนะโอ้ my god โอ้เก้าสิบเก้าคิวนี่โคตรโคตรคุ้มครับชมครับสุ่มแบบกระจายกระจุยกระจาย นี่อันหนึ่งเลยแล้วเนี่ยโอ้โหชิวๆเลย <laughs> อันนี้คือสมาร์ทซื้ออีกเก้าสิบเก้าแต่คือเฮาส์เก้าเก้าได้ตั้งยี่สิบอืม เอาดีมาเอาเราเก้าเก้าดีกว่า let's go นะครับตอนนี้มีอยู่สามร้อยแล้ว <laughs> โอเคมาสุ่มเกลือ สุ่มมา สุ่มมาโอ้เรามีแต่เกลือเฮ้ยอึ๊บโอ้โหอึ๊บอุ้ยรองเท้าแหวนรองเท้าอือหือโอ้โห มีของดีเลย ขอนี่ได้แบบว่าชุดแบบว่ามือขวาแบบว่าแบบ หมวกอือหือขอมือขวามือซ้ายอู้เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยอะไรอู้ ว้าวสีส้มเฮ้ยเกินไปเปล่า ผมว่าผมผมว่าผมว่าเกินนะผมว่าเกินไป เฮ้ย บาจริงพลังการของสุ่มยี่สิบกล่องโอ้โห ไม่เรียกเทพทูพูดไงเนี่ย น่าจะหมดเรียบร้อยครับผมโอเคมาข้างบนข้างบนขอแบบเบิ่มๆได้ไหม ขอแบบสีเมื่อกี้อีกอีกสักรอบหนึ่งอ่ะโอ้ย โอ้ยมือซ้ายอืมโอเคชุดก่อนนอนโอเคโอ้โห เอ้ยเยอะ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 แต่ยังสีสีส้มโอ้ ไอ้สุ่มมาสุ่มไม้หมดโอ้ จะเกลือไม่เกลือนี่โอ้โหแต่คือผมรู้สึกว่าคุ้มมากการเติมครั้งนี้อืม โคตรจะคุ้มค่าไหนสิ กางเกงใส่ไปอืมโอ้โห ลาก่อนแล้วนี่แก legendary โอ้ รองเท้าใส่ไหมใส่ไปอันนี้อันไหนอันไหนบวกบวกก็ใส่ก่อนนะผมนี้ ใส่ไปอืม น่าจะหมดแล้ว ถามว่าเกลือไหม ก็มีความรู้สึกว่ามันก็จะ มันก็จะเค็มๆหน่อยนะแต่ก็ แต่ก็ไม่ได้แย่นี่ครับผมขายได้ซึ่งก็ ความสามารถก็จะประมาณนี้แต่คือแบบโอ้ ดูโต้ดิตอนนี้ผมมีไม่ช่วยโหห้าหมื่นสามดูมัน skill เล่นดิคือแบบคิดว่าเป็นใครฮะ คิดเป็นใครมันได้ฮะหืม ตอนนี้ผมสิ่งที่ผมต้องการสุดก็คืออะไรเอ่ยก็คือการสุ่ม skill ใหม่นะครับ สวย ผมอยากจะลองอันเนี้ย แบบ skill หกสิบคิวไปเลย อึ๊บโอ้ นี่ไงเพิ่ม damage โอ้โหรายดา damage ปานเพลิง อืมโอ้พันห้าโหปานเพลิงเวลสอง โอ้ มาผมพร้อมไหมไหนสิเฮ้ยทำไมผม <laughs> ตัวเสื้อเหลืองเสื้อนีโอและดาบ <laughs> นี่มันดาบของทันจิโร่แล้วคือหางอะไรหางเก้าหางอะ ไหนลองสิ ปานเพลิงโอ้โหโอ้โหอืมปานเพลิง โอ้ยทีละพันสองพันสองพันโอ้โหเจ๋งเลย แมว โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยนี่มันของหนวดขาวนี่นะ สมแล้วเป็นอนิเมะออสตา <laughs> รวมทุกอย่างเข้าไว้ที่นี่หมดเลย โอ้ แต่การฟาร์มเงินก็คือถ้าเรานั่ง เอ เอฟ เค ไปก็ จะแบบโอ้โหโอเคนะ โอเคโอเคเลยอะถ้าผมนั่งฟาร์มนะ อะไรปานเพอใช่บางพิษนี่โอ้ตายไปเลยโอ้ย เอาละ นี่อ๋อนี่ไงโอ้ฮาจิโร่ใช้ ใช้ <laughs> ดาบฟันรัวด้วยเหรอ
Two thousand years later.
โอเคครับผมสามสิบเรียบร้อยในเซียอะไรบ้างโอ้โห ปัดดี skill เลยขอแบบว่าแบบเบิ่มเบิ่มคะแนนแบบเยอะๆโอ้ยหกร้อยนี่ไง skill โอ้อะไร การเรียกราชันค้างคาวไหนดูซิ <laughs> ทำไมค้างคาวมันเหมือนแบบ เห <laughs> มือนมังกรเลยไหนซิปุ๊บอืมอู้ skill โคตรวงกว้างโอ้โหไว้เคลียร์คลิปโดยเฉพาะ นะครับวันนี้อืมเดี๋ยวซิของรางวัลเป็นสามสิบไหนซิอะไรบ้าง รองเท้า แหวนแล้วอืมรองเท้าส้มเอ้ยส้มเอ้ยส้ม นี่การเรียกของชาวข้างคาวปุ๊บไม่ใช่มันมันคือมังกือมันไม่ใช่ค้างคาว เอาแล้วเดี๋ยวซิเสียอุปกรณ์ก่อนไหนอู้สามสิบใส่ไปเลย ใส่ไปไหนซิไหนใส่บ้างต่อ หมวกใส่ต่อโอเคอันนี้ พลังของผมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่หกหมื่นหกโอ้โหจังหวะนี้ แล้ว skill ดีกว่า skill พิษเนี่ย นี่โอ้นี่คือบอสแบบแทบล้างเลือดแล้วก็ฟันรัวแล้วก็นี่การเรียกของเจ้าช้างค้างคาวโอ้ยเฮ้ยก็เจ๋งให้ได้อยู่เรียงอยู่อะไรอยู่โห ตีมาคนเดียวสบายครับผมเรียวสบายมาก นี่แน่ย้ำโอ้โหรัวรัวอืมแล้วก็พิษเบิ่มเบิ่ม ไหนโอ้โหคือค่อนข้างจะแบบเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับผมโอ้โหการเป็นเททูครั้งนี้ นี่เรียกคำรามมังกรอืมโอ้โหอย่างแรงโอ้โหได้ทีเดียวห้าสิบห้ามันหัวเราะผมไม่แน่เลย ดาบรัวโอ้โหทำคนเดียวเก้าหมื่น ในหมวกได้เงินอีกโอ้โหผมว่าฟาร์มบอสเนี่ย น่าจะฟาร์มเร็วสุดนะครับผมว่าใครจะฟาร์มนะฮะ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยแม่สำหรับการเติมครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่าพอสมควรนะครับผมจากการที่ว่าผมเป็นซุปเปอร์ไซย่าถือปืนกลายเป็นเอ่อซุปเปอร์ไซย่าดีโอแล้วก็เป็นดาวจิโร่แล้วก็ปีหางเก้าหางเออลงโทษดี <laughs> อะไรก็ไม่รู้โอ้